รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รู้จักคิด และวิเคราะห์ ในรายการสอนคิดคณิตศาสตร์
ไซน์สามสิบเป็นหนึ่งส่วนสองไซน์สี่สิบห้าเป็นรูทสองส่วนสอง cos สามสิบเป็นรูทสามส่วนสอง cos สี่สิบห้าเป็นรูทสองส่วนสองโอ้ยอ่ะสวัสดีครับพบกับรายการสอนคิดคณิตศาสตร์กับครูพี่เอิร์ธกันครับตอนนี้ครูพี่เอิร์ธกำลังท่องค่ามุมอะไรอยู่ก็ไม่รู้ครับเยอะแยะมากเลยอ่ะขี้เกียจท่องจำจังเลยครับมีวิธีการที่ง่ายกว่านี้ไหมครับ เอาแล้วแล้วนับนิ้วมันมันมันนับยังไงกันนะครับไซน์สี่สิบห้า cos สามสิบ tan สี่สิบห้าไซน์หกสิบหายังไงกันนะครับ
การหามุมสามารถทำได้หลายวิธีมากๆเลยนะครับ อาจจะท่องจำตาราง หรืออาจจะร้องเป็นเพลง แต่วิธีที่ง่ายไม่แพ้กันก็คือ การนับนิ้วเพื่อหามุมนั่นเองครับ เพราะเป็นวิธีที่ไม่ต้องท่องจำและสามารถใช้ได้ทุกที่ทุกเวลา แม้แต่ในห้องสอบก็สามารถใช้ได้นะครับ เริ่มจากน้องๆยกมือข้างซ้ายขึ้นมาเราสามารถใช้มือซ้ายในการหาค่ามุม โดยเราจะแบ่งมุมที่จะหาออกเป็นสามมุมนั่นเองครับ คือมุม สามสิบ องศา มุม สี่สิบห้า องศา และมุม หกสิบ องศา โดยนิ้วชี้แทนมุม สามสิบ องศา นิ้วกลางแทนมุม สี่สิบห้า องศา และนิ้วนางแทนมุม หกสิบ องศา ส่วนฝ่ามือแทนด้วยเลขสองเสมอ ทุกครั้งน้องๆนับมุมไหน ให้เอานิ้วนั้นงอลง แล้วทุกครั้งที่นับนิ้วให้เติมรูทเสมอ ไซน์มาจากรูททางซ้ายส่วนสอง คอสมาจากรูททางขวาส่วนสอง แทนมาจากรูททางซ้ายส่วนรูททางขวา งั้นเรามาลองเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ไซน์สามสิบองศา สามสิบองศาก็งอนิ้วชี้ลงมา ไซน์มาจากรูททางซ้ายส่วนสอง ทางซ้ายเหลือหนึ่งนิ้วคือนิ้วโป้ง กลายเป็นรูทหนึ่งส่วนสอง ซึ่งรูทหนึ่งก็คือหนึ่ง คำตอบเลยเป็นเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเองครับ ดังนั้นไซน์สามสิบมีค่าหนึ่งส่วนสอง ต่อมาถ้าเป็น cos ล่ะ cos สามสิบ องศา ก็งอนิ้วชี้ลง ซึ่ง cos มาจากรูททางขวาส่วนสอง ทางขวาเหลือสามนิ้ว ก็จะกลายเป็นรูทสามส่วนสอง ดังนั้น cos สามสิบ มีค่ารูทสามส่วนสอง งั้นเรามาลองหาค่าของแทนกันบ้างดีกว่าครับ โจทย์กำหนดให้แทนหกสิบองศา หกสิบ องศาก็งอนิ้วนางลง ซึ่งค่าของแทนมาจากรูททางซ้ายส่วนรูททางขวา ทางซ้ายเหลือสามนิ้ว ทางขวาเหลือหนึ่งนิ้ว ก็กลายเป็น รูทสามส่วนรูทหนึ่ง รูทหนึ่งก็คือหนึ่ง จึงเขียนได้เป็นรูทสามส่วนหนึ่ง ดังนั้นแทนหกสิบองศามีค่าเป็นรูทสาม
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะครับไซน์มาจากรูทซ้ายส่วนสอง cos มาจากรูทขวาส่วนสอง และ tan มาจากรูทซ้ายส่วนรูทขวานั่นเองนะครับ และอย่าลืมนะครับน้องๆ เวลาที่น้องๆนับนิ้วต้องเติมรูทด้วยนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นนะครับไซน์สามสิบนะครับไซน์มาจากรูทซ้ายส่วนสอง เพราะฉะนั้นครับซ้ายหรือกี่นิ้วครับหนึ่งนิ้วก็จะกลายเป็นรูทหนึ่งส่วนสองหรือหนึ่งส่วนสองนั่นเองครับ และถ้าเป็น cos สี่สิบห้าครับ cos ขวาครับขวากี่นิ้วครับสองนิ้วก็จะกลายเป็นรูทสองส่วนสองนั่นเองนะครับและ tan ครับ tan สามสิบล่ะมาจากรูทซ้ายส่วนรูทขวานะครับซ้ายหนึ่งนิ้วขวาสามนิ้วก็จะกลายเป็นรูทหนึ่งส่วนรูทสามนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูโจทย์ที่มีความยากและซับซ้อนมากขึ้นอีกนิดนึงกันดีกว่ามาดูกันครับ
จงหาค่าของไซน์สามสิบ องศา บวก cos หกสิบ องศา เอาน้องๆชูมือขึ้นมาครับ ไซน์สามสิบ องศา สามสิบ องศา ก็งอนิ้วชี้ลงมา ไซน์มาจากรูททางซ้ายส่วนสอง ทางซ้ายเหลือหนึ่งนิ้ว ก็กลายเป็นรูทหนึ่งส่วนสอง รูทหนึ่งก็คือรูทหนึ่ง ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสอง เมื่อหาค่าของไซน์สามสิบ องศาได้แล้ว เรามาทำส่วนของ cos มั่ง cos หกสิบ องศาหกสิบ องศา ก็งอนิ้วนางลงมา cos หกสิบ องศา มาจากรูททางขวาส่วนสอง ทางขวาเหลือหนึ่งนิ้ว ก็กลายเป็นรูทหนึ่งส่วนสอง ซึ่งรูทหนึ่งมันก็คือหนึ่ง ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสอง ดังนั้นไซน์สามสิบ องศา บวก cos หกสิบ องศา เท่ากับหนึ่งส่วนสอง บวกหนึ่งส่วนสอง เท่ากับ สองส่วนสอง หรือเท่ากับหนึ่ง ข้อนี้ยังไม่ยากใช่ไหมครับน้องๆงั้นเราลองมาเพิ่มความยากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ จงหาค่าของแทน สามสิบ องศา บวกแทน สี่สิบห้า องศา บวกแทน หกสิบ องศา แทน สามสิบ องศา เหมือนเดิมครับ สามสิบ องศาก็ต้องงอนิ้วชี้ลง แล้วตามสูตร แทนมาจากรูททางซ้ายส่วนรูททางขวา ทางซ้ายเหลือหนึ่งนิ้ว ทางขวาเหลือสามนิ้ว ก็จะกลายเป็นรูทหนึ่งส่วนรูทสาม ซึ่งรูทหนึ่งก็คือหนึ่งก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนรูทสาม ดังนั้นแทน สามสิบ องศามีค่าเป็นหนึ่งส่วนรูทสาม ต่อมาเรามาหาค่าของแทน สี่สิบห้า องศา สี่สิบห้า องศาเราก็งอนิ้วกลางลง แทนมาจากรูททางซ้ายส่วนรูททางขวา ตามสูตรเลยครับ ทางซ้ายเหลือสองนิ้ว ทางขวาก็เหลือสองนิ้ว ก็จะกลายเป็นรูทสองส่วนรูทสอง ซึ่งก็คือหนึ่ง ดังนั้นแทน สี่สิบห้า องศามีค่าเท่ากับหนึ่ง ต่อมาแทน หกสิบ องศา หกสิบ องศางอนิ้วไหนนะ นิ้วนางนั่นเอง แล้วก็เหมือนเดิมครับ แทนมาจากรูททางซ้ายส่วนรูททางขวา ทางซ้ายเหลือสามนิ้ว ทางขวาเหลือหนึ่งนิ้ว ก็จะกลายเป็นรูทสามส่วนรูทหนึ่ง เหมือนเดิมเลยครับ รูทหนึ่งก็คือหนึ่ง ก็จะได้รูทสามส่วนหนึ่ง ดังนั้นแทน หกสิบ มีค่าเท่ากับรูทสาม ซึ่งตอนแรกโจทย์กำหนดให้แทน สามสิบ องศา บวกแทน สี่สิบห้า องศา บวกแทน หกสิบ องศา เมื่อนำมารวมกันแล้วก็จะได้เป็น หนึ่ง ส่วนรูทสาม บวกหนึ่ง บวกรูทสาม จัดรูปทำส่วนให้เท่ากัน จัดรูปทำส่วนให้ไม่ติดรูท เห็นไหมครับน้องๆ การหามุมพื้นฐานโดยการนับนิ้วมันไม่ได้ยากเลยอย่างที่คิดเลย แถมง่ายสะดวกสบายใช้ได้ทุกที่ด้วยนะครับ
เห็นไหมครับน้องๆ ถ้าน้องๆสามารถนับนิ้วเพื่อหามุมเป็น ก็ไม่จำเป็นต้องท่องสูตรมุมแล้วนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับไซน์มาจากรูทซ้ายส่วนสอง คอสมาจากรูทขวาส่วนสอง และแทนมาจากรูทซ้ายส่วนรูทขวา จริงๆแล้วนะครับยังมีอีกหลายๆวิธีนะครับที่เราสามารถหามุมได้นะครับ เดี๋ยววันหลังครูพี่เอาเทคนิคดีๆมาฝากกัน เพียงแค่รู้วิธีคิดชีวิตก็ง่ายขึ้น แล้วกลับมาพบกับรายการสอนคิดคณิตศาสตร์กับครูพี่เอิร์ธกันได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไซน์สี่สิบห้า มีค่าเป็นรูทสองส่วนสอง คอสหกสิบมีค่า